กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะบ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องลงไปทางบ้านดงนาคำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิไปหายายพันธุ์พี่น้องยายพันธุ์ที่เราอันน่ะอยู่กับหลาน แล้วก็ขออาศัยที่ดินเขาอยู่ในคันสะคันผายนั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็อันน่ะบ่าวเตียงเคยเอาข้าวเอาน้ำแล้วก็ไปมอบให้เราหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ก็เราก็ยังชีวิตเราก็แบบยังลำบากอยู่แล้วก็ เราก็เจ็บป่วยอ่อนๆแอดตามภาษาคนเฒ่าพี่น้องเนาะเลี้ยงหลาน3คนพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้มีแม่อันนาคำบานคือเก่าพี่น้องเนาะแล้วก็พร้อมลูกชายของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ้ายวิไสพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงจำนวน500,000กีบไปให้ลาวเพิ่มอีกมื้อนั้นเพิ่นก็มอบให้อีกแล้ว400,000พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นฝากมาเพิ่มอีก500,000กีบให้ลาวก็คือ ไว้ให้เราไปหาหมดหาหมอหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเราก็เฒ่าแล้วก็บ่มีหม้องหาเงินหาคำหั่นแหละไปจักไผสิหาให้เราพี่น้องเราก็ได้เพิ่นสงสารเราเนาะเพิ่นก็เลยฝากมาเพิ่มให้บ่าวเตียงอีกพี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยบ่ฮู้ว่าได้อยู่เฮือนหรือบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดอันน่ะยายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดียาย
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
โอ้ย นั่งอยู่ผู้เดียวแล้วบ่จักแนวเฮ็ด
บ่โอ้ใช้ลูกหลานไปใช้เบิดเลย
โดย ไปเก็บเจียเนี่ย
อ๋อเก็บเจียนำประตูบ่
โดย
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินแล้วขนาด
ได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้
อันแจ่วปลาทู
แจ่วปลาทู
โดย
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 กินป่นกินแจ่วไปแหละเนาะ
โดยกิน
เป็นจั่งใดสุขภาพร่างกายเฮาแข็งแรงอยู่บ่ไข้อยู่บ่หรือจั่งใด
โอ้ย เจ็บอยู่ในกลางดังอะเนี่ยเอ้ย
เอาเลยเจ็บกลางหลังอีกแล้วบัดนี้
โดยมาเจ็บออกหอนอยู่วางอันนี้นี่
โอ้
นอนกลางคืนจนเอาผ้าจุกไว้
โอ
ปุ่มผ้าแล้วก็เต็งเมียนแล้วก็นอนอะเนี่ย
้ โดย บ่ได้ไปกวดเบิ่งบ่
บ่ได้ไปอีกอะเนี่ยเอ้ย้
โอ โดยคือบ่ไปกวดไปนั่นเบิ่งแน่เนาะเห็นว่าจักมันเป็นหยัง โดย
คือบ่ได้ไปอะนะเนี่ยเอ้ย
<sighs> ลมดีขนาดเนาะตู้เนาะ
โดยโอ้ยลมบ่ให้เว้า
อัน เพิ่นไปเก็บอยู่ไสอันน่ะพ่อตู้
พุ่นนะอยู่บนตลาดโลกพุ่น
ตลาดโลกพู้
โดย
อ๋อได้จักมื้ออันเท่าไรเพิ่นไปเก็บมามื้อนี้
ก็บ่ทันได้ฮู้ว่าได้เท่าใด
มื้อวานนี้ก็เพิ่นก็ไปบ่ไป่
บ อันสองมื้อสามมื้อเขามาถิ่มเทื่อนึง
อ๋อ อื
ก
ม็
หลายคนเก็บหั้นนะอันเนี้ย
โดย
บัดนี้ก็เขาใส่เพิ่นเก็บหั่นเพิ่นเคยเข้าไปเก็บ
อื
แล้วคนไทยหั่นก็เลยปันให้เพิ่นนำแหน่จังซี่นะอันเนี้ย
ม อ๋อ
โดย
โดยของพี่น้องชาวไทยน่ะเนาะเพิ่นมาถิ่มอะเนาะ
โดยของคนไทยโดย
โด ย แล้วก็พี่น้องเอ้ยโอ้ บัดนี้อาการของเจ้าน่ะมันเป็นจั่งใดอยู่อันน่ะเล่าต่อดู
มันเจ็บอยู่ในกลางหลังอะเนี่ยเอ้ยเจ็บอยู่ในวางกระดูกอันนี้กลางหลังนี่เจ็บปวดกลางคืนมาแล้วก็ปุ่มผ้าห่มแล้วก็มาปงใส่แล้วก็พอได้นอน
อา
ก็พอได้แต่ยาแก้ปวดพอทุเลา
โดยโดย
แต่ก็บ่เซาหากแต่ว่าพอทุเลาอันเนี้ย
โดย
เจ็บที่ผู้ขาก็เลยสิเฮ็ดจั่งใด
พอแต่เราบ่ได้ไปหาหมดหาหมอบ่
เลยบ่ได้ไปช่วงนี้เพิ่นก็ ค่าสอกอยู่หากินแหน่ก็เลยบ่ได้ไปอันเนี้ยเอ้ย
อื ม พังเบิ่งจักมื้อไปนี่เด้อให้ประตูพาไปเด้อ
โดย โดย
เพราะว่าจะรู้ว่ามันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ฟังเบิ่ง โดย ก็อยากรู้อยู่ว่าอยากไปกวดเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดหั่นนะ
บัดอันน่ะขอโทษเด้อแขนอันนี้ยายดีแล้วบ่หรือเป็นจั่งใด
โจมหยังบ่ไหลเด้อันเนี้ยเอ้ยเจ็บแหละ
เบิ่งให้อ๋อ
ของมันทัง ลง แล้วมันเจ็บอยู่ในอันนี้นี่เด้เจ็บอยู่ในอันนี้พะลานอันนี้นี่โลด
อื ม
ของมันทังลงแบบนี้โลดนะอันเนี้ย
โดย มันล้มจั่งใดนะอันยาย
มันลงจังซี่โลดอันเนี้ยผู้ที่แขนนี่ก็ค้ำลงกับขี้ดินนั่นเด้พะลานหินหน่วยบักใหญ่น่ะ วิดออกน้อยเดียวหนึ่งซ้ำนิ้วมือนี่แหละวิดออกแต่พะลานหิน
โด ย
อันนี้ก็เลยไปค้ำก็คู่น้ำสองก็คู่ก็เต็ง
ใช้หม้
โตไว้
องอันยายอันน่ะเอาน้ำน่ะพาเราไปเบิ่งแหน่ได้บ่
บอนหันเด้สัน
อื
บอนอันหน้าผาน่ะเฮาหิวกะ
ม โดยเราสิไปเบิ่งน้ำสร้างพี่น้องเนาะ
<laughs> น้ำตาลก็เบิดเด้อันเนี้ยเอ้ยบกเบิดอ่ะ
อืม
ว่าสิขุดใหม่อีกก็ลูกหลานยังบ่ทันได้อันนี้ ว่าสิขุดอยู่
โดยอ้าวมันต้องขุดใหม่ตลอดบ่ยาย
ขุดใหม่แล้วอันเนี้ยมันจังได้กินคันบ่ขุดใหม่ก็บ่ได้กินนะเพิ่นแห้งเบิดเด้
โอ
ก็ว่าสิเจาะใหม่อีก
้ มันก็เต็มที่แล้วขุดใหม่เลยเนาะ
ขุดใหม่ตลอดคันมันบกแล้วก็ขุดเป็นแถวไป
โอ
พอได้กินนะย่าเอ้ยคันซั่นผู้ขาก็จักสิเอาอยู่ไสบ่มีทางเอา
้ โอ้โดย
คันอาบหั้นบ่ว่าอาบอยู่ไสผู้ขาก็อาบ นี่ก็เบิดเด้นี่ก็มันก็บ่เป็นตะกิน
โอ
ก็
้
โดยยังเหลือแต่อันเดียวนี่
มันบกแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้ยังเหลือแต่อันเดียวนี่
โอ
ขอนลงเบิดเด้
้ อืม โดย
โดยกินไปจังซี่แล้วย่าเอ้ยจังไดแล้ว
เออกิ นไปในนี่เนาะในนี่บ่จะหิ้วมาขึ้นไป
โดย โดยเนี่ยในนี่แล้วผู้ขาหิวขึ้นไปฮะ
เดี๋ยวล่มหั้นใด
จัง อันล่มหั่นแหละ
ใช้กระถางใช้หิ้วขึ้นใช้กระถางอันนี้
กระทั่งนี่แหล้วนี่แหละ
โอ้ใส่เต็มมานี่
โดย
ได้ก็เอาหลายโพดเฮ้ย
หันตีจังว่าหลายโพดรถยางเบียนไปทาง้นี้หันเด็กงูนมาขี้หินึหัน
โอ ข้นไปนี่
โดยเนี่ยก็ขึ้นมาจังซี่
โอ
มาแนว้นี้อันย่ามา
ล่มลงนี่เลย
โดยมาจังซี่ผู้กาสิพามา
โดย ก็พาเบิ่งสาธิตเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
สิละล่มฮะ อืม
เด้ผู้ขาก็เบียนมาทางนี้
แต่ละว่าลำบากลำบนชีวิตก็ได้
คือว่าซื้อเฮือนครัวว่า
อืม
ก็ แต่ละเทื่อ ดอก
โดย
นี่เด้ก็ นี่แหละบอนผู้ขาลงนี่ก็ลงจังซี่ได้โลด
อ๋อล่มลงนี่โลด
โดยก็ลงจังซี่
อันคุต่ำนี่บ่
คู่ แขนนี่ก็ลงจังซี่
โอ
คู่นี่ก็เต้งอ้ยู่ในหน้าเอิกนี่
โดย
ผู้ขาก็อยู่แบบนี้ท่านี่
โอ
จะว่าผู้ขาก็
้
ลุกขึ้นมาอะไรมาแนมเห็นโงนหินนี่ป้าจนเสียว
อ๋ออันนั้นยังดีแต่หัวบ่ถูกอันนั้นเนาะยายเนาะ
โดยก็จังว่าผู้ขาว่าล่ะนี่สิไกลอีสัง้
โอ ยตายแล้ว
ให้แต่ว่าแขนผู้ขานี่มาค้ำลงจังสี่ก่อนนี่นะทางลงมันแห้ง
อื ม
ขนาดซองกับคู่ก็บ่ได้กินหรอกก็ถากลงนี่เบิด
โดย ไปๆลุกยาย <laughs> นั่งคักนั่งแน่โพด
โอ้ย เอามันลมเสียจะได้อันยาเอ้ย้
โอ ย
โอ้ยผู้ขาก็ดี
อันนี้ก็หลังบ้านเราพี่น้องเนาะ
โดยบนเฮ็ดกิน
หม้องเฮ็ดอยู่ครัวกินเรา
โดย
อืม โดย โอ้ยเนาะยายเนาะชาติลำบากลำบน
โอ้ยลำบากที่สุดอันยาเอ้ย
อืม
สุดว่าลำบาก
โอ้ย เอออันนั้นตั้งแต่เจ้าล่มมานี่ได้จักมื้อแล้วยาย
ห่วยเฮิงแล้วอันยาแต่อันยามาสัมผัสแต่รุ่นก่อนพุ่นแล้ว
ได้แล้วบ่เดือนหนึ่งเนาะเป็นเดือน
บ่ทันฮอดติ
บ่ทันฮอดเนาะ
โดย
อื
มันบ่ทันฮอดนะอันยาเอ้ย
ม แต่ว่าอันล้มครั้งแรกหั้นเจ้าก็บ่ได้ไปหาหมอเลยบ่
ลมก็บ่ได้ไปลไปซื้อยามากินบัดนี้
ซื้อยาหยังมากินยาย
ซื้อยาแก้ปวดว่ายันมันปวดไปซื้อยาแก้ปวดแล้วก็เพิ่นว่าห่มน้ำแน่เด้อหลายคนก็ว่าห่มเบิ่ง
อืม
อันแม่เฒ่าเอ้ยแม่ป้าเอ้ยว่าก็เลยมาห่ม ได้คืนหนึ่ง แล้วก็เจ็บอยู่ในอันนี้แหละเจ็บอยู่ในนี่
อื
แต่ว่าเฮาสิจับเครื่องหนักเฮาก็จับบ่ได้อันยาเอ้ยเรื่องนี้
ม โดย
โอ้ยจะว่าลำบากลำบนได้พวกขาก็ดี
ไปซื้อยาแก้ปวดมากินซื่อๆเนาะแต่ก็
โดย
บ่ได้ไปกวดว่ามันทางในมันเป็นเส้นเอ็นหักหรือว่าหยังบ่
บ่ได้ไปกวดตัวนั้นบ่ได้ไปซ้ำแต่ว่าคันเจ็บหลายก็จำเป็นสิไปแหล้วผู้ขาก็ดี
นั่นเนาะ อื ม อืม อืม
ก็สิไปคลินิกเพิ่นนี่แหละคันบ่ได้ไปโรงหมอเพิ่นก็ดี
โดยไปกวดบ่หม้องเพิ่นเอกซเรย์ได้หั้นแหละเพิ่นเอ็กโกได้หั้นแหละเนาะ
โดย โดย โดยนี่แหละทางลงครัวนี่
พอให้เพิ่นส่องให้เพิ่นส่องเบิ่งได้นะ
โดยได้อยู่
เพิ่นสิได้รู้ว่าเป็นหยังเป็นหยังแล้วก็เพิ่นสิได้ จัดยาให้ถูกวางยาให้ถูกเนาะ
แม่น
โอ
อันนี้ก็ไปหาหมอเพิ่นก็
้
หมอยาอันนี้นี่แล้วผู้เพิ่นเคยปัวหั้นแหล้วอยู่ทางลงขัวหั้นเด้
อื
แล้วเพิ่นเคยวางยามาให้กินมากินแล้วก็พอถูไถมันก็บ่เซา
ม โดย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 
กลางคืนมาผู้ขาปวดผู้ขาก็นอนก็บ่ได้ โอ้ยว่า ก็ปุ้มผ้าห่มหั้นแหล้วของมันก็บ่มีเสื้อมีสังเนาะก็สาดอัญญาเอามา ให้กระปูสาดแล้วก็เอาผ้าห่มม้วนแล้วก็จุกเขาใส่หลังไว้
อืม โดยโดยโดย
แล้วก็นอนอัญญา
โอ้แต่เก่าก็เจ็บอยู่บ่แบบนี้
บ่ก็บ่ได้เจ็บแต่คราวผู้ขาล้ม
อืม อ๋อตั้งแต่ขาเจ้าล้มนี่เนาะมันก็เลยเป็นมาเลย
โดย เป็นมาเลยผู้ขาก็เจ็บ้
โอ พี่น้องแล้วเจ็บกลางดังแล้วพร้อมเนาะ
เจ็บกลางหลัง
โอ้โดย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  แล้วบัดนี้ก็ เจ็บจักเทื่อแล้วตั้งแต่เจ้าอันน่ะล้มมานี่เจ็บกลางหลังนี่
หัว2-3เทื่อได้เด้อาญาเอ้ย
อืมมันเจ็บมาเจ็บแรงบ่ยายเจ็บเทื่อหนึ่ง
เจ็บแห้งแล้วเจ็บนี่ก็เจ็บแห้ง้
โอ เจ้าๆๆๆ
เจ็บจนลงแล้วลุกลางเทื่อมันคันเฮ็ดแนวใดบ่เซาแล้วก็ลุกมางมเอายาแก้ปวดหัน
อื
เม็ดสีเหลืองๆหันเด้ยาแก้ปวดหันมากิน
ม อืม
เด้ยาผู้ขาก็อยู่ในกระตา
เจ้าๆๆๆ
ก็บ่ได้วางยาก็ต้องกินตลอด
โอ้
มันเจ็บ
โดยโดยโดย โอ้ยเนาะกินยาตลอดเลยอันนี้
โดย
บัดพ่อตู้ก็เป็นหยังนะเจ้าว่า
พอตู้บ่
อาคือว่า
มันจะแขนแล้วนะสวดออก
แขนหักบ่เราจะเว้าเมื่อกี้
อันเล่าหันบ่
แม่น
อัน มัน แขนกระดูกมันตกออกจากบานี่เด้อันเนี้ย
อืม
อันบามันเป็นแบบนี้เนาะ
แม่นหลุดออกเลย
แบบ โดยมันหลุดออกจังสี่เลย
อื
มันก็นี่เด้นี
มเสียกออก่เลย
มันเสียกออกไปจังสี่จะมาทอตะวันบ่ทูนหนังออกหั้นนะ
อื
แล้วมันเสียกพะโวออกบ่ได้บ่ไผก็บ่กล้าลึงก็ตกอยู่ในนี่แหละไผก็ว่าบ่กล้าเอาไปโรงหมอคืนนึงเพิ่นก็ว่าแจ้งตามาจึงดึง
ม อืม
ต้องได้กวดได้หยังเบิ่งว่ามันไปข้างใดสิดึงข้างใดว่าสิผู้เจ็บก็เจ็บบาดนี้ก็ว่ามาแล้วตื่นเช้าเอาไปอีกบาดนี้เอาไปอีกก็ยังบ่ทันได้ลึงผู้เจ็บก็ทรมานบาดนี้
อื
พี่น้องก็ซอยหลายผู้หลายคนอยู่ผู้ละแสนผู้ละ50,000ผู้ละ200,000เขาซอยอยู่ในห้องหมอเขาหายเอาไปห้องหมอเอาไปลึง
ม อื ม
แล้วบ่ได้ลึงบัดนี้เพิ่นก็ว่าเอาตอนแรกน่ะก็ว่าเป็นตอนเช้า ตอนเช้ามาก็ยังบ่ทันได้ลึงบ่ทันได้ลึงนะหมอผู้เจ็บเราบ่มีความอดทนจังซี่นะอันเนี้ยก็เลยว่าไปเมื่อไปหาหมอลาว
อื ม อ๋อ
ก็เลยฮุบเพิ่นมาฮุบเพิ่นมาก็เป็น 2-3 มื้อ ว่าสิเอาลงทั้งอัน ปากเซว่ามีหมอ แล้วลึงนี่คันวันหึงแล้วเขาก็ว่ามีแต่ผ่าตัดว่า
อ๋อ
ต้องปาดได้จังไรเอากระดูกเขา เพิ่นพาบอกเฮ็ดจังไดผู้ย่านก็ย่านว่านี่ก็ถึงก็บ่มีเงินมีคำแน่ก็เฮ็ดจังไดก็มาเป่าแน่ทั้งนั้นก็เลยถามว่า ไข้อยู่บ่ก็ว่าไข้มานับมือนับมือก็อาคันไข้แล้วก็เฮ็ดจังไดมันเฮาสิพาสิปานเฮาก็บ่มีอาญา คันคือเดี๋ยวนี้นี่ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าปากก็กระลูกกระเสียกขึ้นเทิงได้เฮ็ดโพโบอยู่
แต่เพิ่นก็เจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เจ็บแล้วอาญาก็แขนนี่ก็ไหลแต่เท่านี้ดอกไหลแขนเพิ่นของอาญาเฮาบ่ได้ให้อาญาเบิ่งแขนก็ไหลแต่จังซี่ยกขึ้นจังซี่ก็บ่ไหล
อ๋อ อ๋อ โดย
ของมันจ่องเด้มันป่งหุ่มเบิดล่ะ
อ๋อ อื
แขนนั่นเปลี่ยนเสียแต่ว่าพาคือเขาเว้าคือหมอเพิ่นเว้าหั่นเอาเขาไล่
ม
อันนี้บ่ได้พาใบอันนั้นเพิ่นเอ็กซเรย์ก็มีอยู่หักจักเล็กน้อยเอาไปถิ่มทางใดเบิด ตอนเขาสิดึงให้
โดย บัดนี้
ว่า
มันผ่าตัดก็ต้องใช้เงินคำหลายเนาะ
ต้องใช้เงินวันนี้ก็ว่าพออยู่ไรว่าพออยู่ไรแล้วก็เอาอยู่ไปหากินไปแขนเดียวก็ว่าบ่เป็นแล้วย่าเอ้ย
อ๋อ อืม
มันมาฮอดปานนี้ล่ะจักสิไปดึงไปเฮ็ดจังไดมันบ่จักสิดึง
โดยโดย
พี่น้องก็ซอยอยู่ทำอิฐเขาก็ให้อยู่ผู้ละแสนผู้ละ50,000เอาไปโรงหมอนั่น
มีแต่ โดย
หากเฮ็ดจังไดมันเฮาก็บ่มีเพราะเฮา คันเวลานั่นก็ ต่อยตั้งแต่บักม่วงตอนแขนหักนั่นจนตาผู้ขานี่จนมันสิแตกที่เบิดบักม่วงตกใส่
อืม อืมเจ้ามะม่วงมาเฮ็ดหยังยาย
เอาไปขายแล้วย่าซอยเพิ่นหาบ่ได้เด้แขนเพิ่น
อื ม
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
โดยช่วยกันเนาะ
กับผู้ขาซอย กองขี้เหงื่อกับผู้ขาไปเก็บ
โอ
เก็บ้แล้วก็หาเขาไปขายให้จ้างเขา สมมุติว่าได้50,000กับผู้ละ 25 เขาเป็นผู้ไปขายให้เพิ่นก็
โดย โด ยโดยโดย
บ่ได้ไปขายต้องเป็น 2-3 เดือนพุ่นเด้ของขี่ครึ่งอีสังก็บ่ได้แล้วก็บ่ได้ไป
โอ้
แล้วก็ให้คนไปขายผู้ขายเองเป็นคนเก็บขี้เหงื่อ
โดยโดยโดย อืมชีวิตมันลำบากเนาะยายเนาะ
ลำบากผู้ขานี่ลำบากที่สุดเว้าความเสือย่าบ่มีไผลำบากคือผู้ขา
โอ้ โดยโดย
ผู้ขานี่ปุ้ยสุดที่ว่าลำบาก
โดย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 
ก่อนนะย่าว่าท่านมานอนอยู่เปผู้เดียวเนี่ยก็จนน้ำตาออกไปแล้วมันคิดจังมันคิดจังได
อื ม โดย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 
ผู้ขาก็บ่ฮู้
อาโดยโดยโดย
ไผทุกข์ก็คือสิใครกลัวว่าผู้ขานี่ป้าติโท
โดยโดย
ลำบากลำบนอีหลี
อาแต่จั่งใดก็สู้ต่อไปแหล้วเนาะยายเนาะโดย
โดยโอ้ยก็มีอาญานี่แหละมาให้กำลังใจผู้ขา
โดยโดย
ก็พอต่อชีวิตผู้ขาอยู่ไปไล่แต่ละมือแต่ละเว้น
โดย
คิดมากก็คือพออาญา แล้วก็พออยู่ไรว่า
โดย
โดย
จั่งใดก็สู้เนาะเราก็เป็นกำลังใจให้จั่งใดก็สู้ๆเราสิแวะมาเยี่ยมเรื่อยๆอยู่ดอก
โดย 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 โอ้ยขอพึ่งพาอาศัยหั้นแหละอาญาเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดผู้ขาก็ดี
โดยโดยโดย โดย อา
มันสุดหนทางไปมาแล้วผู้ขาก็โอ้
อา กับเรามามื้อนี้ก็เราสิเอาเงินมาให้ยายคือเก่าหั้นแหละ
สุด
ไว้ให้ยายไปหาหมอเด้ออย่าว่าบ่ไปได้ยายเอ้ย
โดย โดยผู้ขาสิไปอยู่
จำนวนอัน 500,000กีบเราเพิ่มให้อีกเนาะมื้อนั้น 400,000เอ้าก็เป็น900,000แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
เอาให้ยายไว้ไปหาหมอก็เป็นเงินของแม่คำบานกับลูกชายเพิ่นเนาะของอ้ายวิชัยหั้นแหละผู้เก่าเนาะ
โดย คือ โดย โดย
ฝากให้ยายอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อยายเด้อโดย
โดย โดย สาธุคุณพ่อคุณแม่ ลูกเต้าผู้อยู่ฝั่งนั้น ฝากเงินฝากทองมาซอยเหลือผู้ขา ให้ผู้ขาได้ มีชีวิตชีวากะสาธุบุญคุณ พ่อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้จะมีแต่ความสุขความเจริญ บ่ให้มีความทุกข์ความยากไรบ่ให้พ่อแม่มีความเจ็บความไข้ มีแต่ความสุขกายสบายใจ ผู้ขาก็บ่มีแนวไรสิเว้าแล้วบ่มี แนวสิคิดสิเครื่องผู้ขาก็อึดอั้นตันปัญญา ผู้ขาคิดไปมาทางใดก็บ่ได้ผู้ขามันซ้ำนี่แล้วจักสิคิดไปไสอัญญา
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
คือบ่าวเตียงคือกัน ผู้มา เยี่ยมมายามผู้มาส่งกินส่งยาก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งบ่าวเตียงเอ้ย
โดยโดยโดย
ให้เจ้าสุขกายสบายใจได้เงินคำอยู่ไสก็หาขอให้หลั่งมาเทมาหาเจ้าเรือญาเด้อสาธุบุญคุณ
สาธุเนาะ โดยโดยเอ้ายายก็อยู่ดีมีแรงเด้อให้เซาไวๆเด้อยายเด้อ
สาธุบุญคุณ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใดเรามีโอกาสก็สิแวะมาเยี่ยมใหม่
โดยสาธุ
โดยโดยสู้ๆกับชีวิตเนาะอย่าท้อแหละโดยโดยจั่งใดก็เราเป็นกำลังใจให้
โดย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  โดย
โดย <laughs> เอาไปหาหมอซะอยากหยังก็ซื้อกินเด้อแนวแซ่บๆนั่นแหละถึกปากถึกคอเจ้าก็ซื้อกินโลด
โดย โดย โดยสาธุบุญคุณ
โดยโดย เฮาเมือก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดย <laughs> โดยโดย <laughs> เจ้าเจ้า
สบายดี อยู่ดีมีแห้งได้อาญา
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
โดยพี่น้อง
แม่คำบานและพร้อมยายหรือว่าลูกชายของเพิ่นเนาะยายวิไสพี่น้องเอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใด ก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือกันปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อโชคหมานร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เมื่อเตียงก็ได้แวะมาเยี่ยมยามเพิ่นยายเพิ่นเนาะเอาเงินมาให้เลาอีก500,000ไว้ให้เลาไปหาหมอพี่น้องให้เลาก็ บ่มีหยังแหละขออาศัยที่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลี้ยงหลานอีก3คนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นผู้ แบบว่า บ่มีที่พักอาศัยอีกครอบครัวหนึ่งครับสิเว้าง่ายๆเนาะเรามาแต่ทางใต้พู้นแหละมาทางนครปากเซพู้นแหละพี่น้องเนาะบ้านเกิดเมืองนอนเราก็มาขออาศัยอยู่แขวงสะหวันนะเขตเฮานี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เตียงก็ได้มาช่วยเพิ่นหลายรอบแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มีความทุกข์ใจหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ เฒ่าแล้วก็อุกอั่งนำลูกนำหลานแหน่อุกใจนำที่อยู่อาศัยแหน่พี่น้องเอ้ยเราก็ได้เนาะก็สงสารเลาอยู่บ่เตียงก็ได้ช่วยให้กำลังใจเลาไปหลายรอบแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะเราสู้ทนต่อไปพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ